สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2566 การแจก Wallet ฟรีในวันนี้จะเป็นการแจกแบบโค้ดอั่งเปานะคะ ใครที่ชอบกิจกรรมการแจกโค้ดอั่งเปาฟรีจาก Godaily จากแท็บคอยก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะ เพราะว่า จะพยายามหาโค้ดอั่งเปามาแจกให้เรื่อยๆ การแจกโค้ดอั่งเปาในวันนี้จะเป็นของแอป Godaily Godaily เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครที่ใช้ Android สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์แล้วก็ ไปทำการสมัครต่อได้เลย ส่วนรหัสคำเชิญเดี๋ยวเขาจะผูกเองอัตโนมัติ ส่วนคนที่ใช้ iOS ก็ให้เราเข้าไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์ว่า Godaily ส่วนรหัสคำเชิญเดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ใครใส่ให้ก็ขอบคุณ ใครไม่สะดวกอันนี้ก็ไม่ว่ากัน ส่วน Godaily ก็จะเป็นเกี่ยวกับแอปอ่านข่าวเนี่ยค่ะ เราสามารถหาคะแนนจากการอ่านข่าวพวกนี้ได้ หรือการดูวิดีโอด้านล่างตรงนี้ก็ได้ นี่2อันตรงนี้ก็ได้ ส่วนภารกิจประจำวันของ Godaily มีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอิน เราสามารถกดล็อกอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนได้ หรือการทำภารกิจด้านล่างเนี่ยค่ะ ภารกิจรายวันไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอแต่ละครั้งเราจะได้รับเหรียญเท่าไหร่ อ่านบทความ1ครั้ง3ครั้ง5ครั้งอะไรก็ว่าไป หรือการแชร์ตรงนี้ก็ได้ นี่ตรงนี้ก็ได้ ส่วนคนที่เป็นสายแนะนำนะคะ อยากจะแนะนำเพื่อนนี่เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่ เป็นสายแนะนำส่วนคนที่ ไม่ใช่สายแนะนำถามว่าแล้วสามารถกดถอนเงินออกจากแอปนี้ได้ไหม คือแอปนี้รู้สึกว่า มันต้องแนะนำเพื่อนอย่างน้อย3คนใช่ไหมเพื่อเปิดฟังก์ชันในการถอนก็ ลองไปแนะนำเพื่อนดูค่ะ แต่ถ้าไม่แนะนำเพื่อนเลย ไม่ชอบแนะนำใครเลย ก็คิดว่าน่าจะถอนไม่ได้นะ ก็3คนเองก็ลองดูละกัน ส่วนการถอนเงินนี่ การถอนเงินของ Godaily ไม่แน่ใจว่าของคนอื่นอะถอนเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าของนุชถอนเริ่มต้นอยู่ที่200 บาท การถอนของเขา True Money Wallet ก็ได้ หรือจะเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ ส่วนหลายคนถามว่าแอปนี้มันจ่ายจริงไหม นี่ค่ะ อันนี้คือยอดที่นุชกดถอนมาล่าสุดก็คือวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ก็ถอนมาแล้วแล้วก็ได้จริง เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำบ่อยนะ รีวิวบ่อย แจกโค้ดอั่งเปาก็บ่อย แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นกันจริงๆค่ะสำหรับ Godaily ตัวนี้ ส่วนการแจกโค้ดอั่งเปาของ Godaily นะ ให้เรามาตรงนี้ ในหน้าสุดท้าย โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกนะคะ แอดมินเขาแจ้งไว้ว่าจะได้รับเงินอยู่ที่1ถึง150 บาท ซึ่ง เห็นหลายคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าได้1บาทนะ น้อยนะที่จะได้เห็นว่าได้2บาทอะหลักๆก็จะได้1บาท แต่บางคนก็บอกว่าไม่เคยทันเลย ไม่เคยได้เลย ได้แต่คะแนน ก็คะแนนก็สะสมเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่ มียอดเงินถึงเราก็สามารถ ถอนเข้า True Money Wallet ได้ ตัวนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ ใครที่ได้เงินก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้โดยตรง ส่วนใครที่ ได้คะแนนก็ 300 คะแนนหรือ 300 เหรียญนะที่แอดมินเขาแจกให้อ่ะ โค้ดอั่งเปานะคะจะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด เดี๋ยว วันนี้โค้ดอั่งเปามันออกจะยาวนิดนึง โค้ดอั่งเปามันออกจะยาวนิดนึง เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้านข้างละกันนะคะ ใครที่ใส่โค้ดก็ขอให้ได้เงินกันทุกคนนะ เราใส่โค้ดเสร็จเรากดที่แลกรับได้เลย หลังจากนั้นก็ไปกดถอนเงิน การถอนเงินจากโค้ดอั่งเปาหรือการถอนเงินจากการถอนปกติก็รอไม่นาน ส่วนใครที่กดถอนไปแล้วมันตอนแรกมันใส่โค้ดใช่ไหมแล้วมันขึ้นว่าได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็กดยืนยันการถอนอย่างเงี้ย แล้วมันก็คาอยู่ในหน้าเนี้ยนานนานมาก ก็ให้เรากดยกเลิก แล้วก็ กดกลับนิดนึง มาที่โค้ดอั่งเปาเหมือนเดิม แล้วก็มาตรงประวัติแลกรับ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนหาคำที่เขาเขียนว่า ถอนเงินตอนนี้ เนี่ยค่ะ ที่เป็นสีแดงๆแบบเนี้ย แล้วก็ไปทำการกดถอนใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้ามันยังขึ้นแบบนี้อยู่ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอาจจะเว้นช่วงไปสักนิดนึง อาจจะเว้นช่วงประมาณสัก2นาทีหรือ3นาทีก็ได้ แล้วค่อยกลับมาทำใหม่ แต่ว่า ถ้าลืม ถ้าบางคนลืม ถามว่ามันสามารถถอนย้อนหลังได้ไหมคือถ้าเป็นช่วงแบบครั้งสองครั้งแรกก็น่าจะได้อยู่นะ แต่ถ้ามันนานกว่านั้นน่ะ ก็คิดว่าไม่น่าจะได้แล้ว ก็อย่าลืมดีกว่านะ ทางที่ดีก็อย่าลืมดีกว่า มันมีเงินคาอยู่ในนี้ เราก็ไปกดถอน ให้ได้ เดี๋ยวขออีกรอบนึง คือมันน่าจะเป็นที่ระบบแหละ นี่เห็นไหมคะ การแลกรับสำเร็จ เดี๋ยวดูประวัติ กำลังตรวจสอบ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแจกโค้ดอั่งเปาของ Godaily ใครยังไม่มี Godaily ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบกิจกรรมการแจก True Money Wallet ฟรี ไม่ว่าจะเป็นการแจกโค้ดอั่งเปาจาก Godaily จากแท็บคอย หรือการแจก Wallet ฟรีประจำวันก็ฝากกดติดตามช่องไว้ ส่วนใครอยากจะรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ เพราะว่า ในหน้าโปรไฟล์จะมี คลิปสอนการหาเงินออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม หรือการทำแบบสอบถาม หรือการทำอย่างอื่นที่หลายคนน่าจะชอบก็ลองดูแล้วกันนะคะ เราชอบแบบไหนเราอยากหาเงินแบบไหนเราก็สมัครแบบนั้นนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาแจกโค้ดอั่งเปาของ Godaily ใครชอบก็กดติดตามช่องไว้ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตาม แล้วก็อยากจะรู้วิธีการหาเงินออนไลน์ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ